วรรค์เลย แล้วขึ้นรถโดยสารนักกุจารมาใหม่อีก
ว้าวตำรวจบ้านเฮาก็จะบ่เฮ็ดเป็นอย่างนี้วะ
เอาเฮ็ดเพื่อจนเอาขึ้นรถไปแล้ว
เขาเอาคลิปอะใครไม่เห็นบ่
ตำรวจคือเด้อ ตำรวจกฎหมายว่าจะถือคนบาจะซาคนเมา
เอาโยบางที่คนบ้ามันทำลายคนเด้สะ
เมื่อชงเมืองเมืองเมือง
มันต้องหา
เฮาจอดรถ
บ่ผู้ตัวต่ำนะเฮ้อเรานะใกล้เฮือนในโนหันบ่
เออผู้แดงนั่นเด้บักพัดนะลูกบักพรมนะ
อ้าว ใช่ <laughs> ใช่แล้ว
บักพัดลูกบักพรม ผู้โหแดงๆที่เธอในโนมมัน
ใช่แล้ว
เราแล้วเจ็บบ่เราก็บ่เจ็บบ่เลยเนาะผู้รถไถน่ะเจ็บ
ดิ โอ้ยโหเต้
จะตายบ่ตายจะตายจะง่ายเลยนะ
เบิ่งเขาล้างเลือดมาล้าง อีเปิ้นนอนนั่นดิเขาล้างเป๊ะหมดดอนเฮิรนเขาตัดดอน
ตาย
อ่า
รถไถและ
เฮาจอด
เขาบ่ได้ล้างที
ผิด
อ้าว
รถไถ
มันน้ำมันนะ
ล้างได้เฮ้ย ล้างล้าง
ล้างอีเปิ้นว่าเป๊ะหมด
เอาอีเปิ้ลว่านะแต่พี่เป็นฮอตแมทพี่จะพูดฮอตพี่มันว่านะ
จนฮอดแมตรสองเมตรเขาล้างนะ
บ่ล้างในใดตอน
ก็จะว่าน้ำมัน
เลิศพันเลิศ
บ่แม่นเมื่อคืนนะเขาล้างแล้วในนั้นเลือดมันก็กระดอนแล้วเขาจนวัดอันนั้นบ่เป็น
อืม
เขาก็เลยล้างเอาก้อนอันนั้นมันยังเลือดพอดำพอดีอยู่นะ เขาล้างเอาแล้วเลือดอันเมื่อคืนนี่นั่น
สวัสดีค่ะ
เขาบ่เห็นอันนั้นเขาเห็นว่าเขาขีดวงกลมมาแดงๆเขาบ่เห็นเลือดดำเลยเขาฉีดน้ำซะแล้วนะ
เฮาว่าสรถไถและผิดบ่มีตาไผจะขับเอามา
จะเขาแก้คือเด้อเนาะ
เขาเขาก็บ่เห็นแหล้วเนาะรถใหญ่น่ะ แต่เฮาขี่รถจักรตามหลังเฮาก็ยังบ่เห็นรถไถเราจะยึดตามเอาตั้งเท่าใดเธอ รถบ่มีตาผัดขี่
เอามาตามอยู่ทางรถใหญ่พุ่นเลย
อยู่ ไง
เนี่ยซิดซิดบ่เนี่ย
เอาอีเปิ้ลอีเปิ้ล
หืม
ซิดซิดบ่
บ่แม่นคิดเด้
อะ อีเปิ้ลว่ามันมีรถรถ
แหกบ่
รถฮุนได
ก็มันแห้งแล้ว
รถโดยสารจอดขวางทางอยู่หั่นบ่
เออมันเป็นน้ำรถโดยสารจอดขวางทางเลยแล้วเขาจะแซงรถจะจอดขวางทางนั้นแล้วไปตามทางของรถ
ต่างฝ่ายต่างเยอะแซงเนาะ
วีโก้ บ่แล้วต้องฝ่ายเดียวเขาแหล้ว
ไม่รู้ใจอ่อน
รถวีโก้มันก็แล่นตามทางของมัน
อุ้ยสิบห้าคนเลยเข้ามาพี่ดิโอ้ my god
ได้หลายเลย
คันแต่งหน้า
ได้หลายเลยนะเงินนะลูก
ยังไม่ได้
หืม
เมื่อคืนนี้ได้ร้อยหนึ่ง
หลายบาทบ้าง
<laughs> อะไรแป๊บเดียวหนึ่ง
คือบนลายบนมือ
โยพอสิดูกระเดกกระดอนังอยู่นี่กับมือเถื่อแล้วเนาะ
เนาะ มันเกิดว่าแม่มึงเฮ็ดวิแล้วว่า
มันก็คงกันอย่างนี้
มันหนึ่งสามร้อยยังโทรมาอ้างอยู่
มีโทรมาหาผลในผลหายบ่
อยู่บ่กินได้
เฮาว่าเฮาว่าเครียดเครียดบ่ว่านำ
ก็เดียว ก็เดียวว่าพ้นได้หลายเป็นดอก
ว่าไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงผู้อีเนี่ยนะมันเป็นแต่งงนะ
โอ้โยเขาบ่ได้เห็นมันได้ค่ะ
ไอ้ผลว่ามาแม่บ้านเนาะผลคืน
โยเนาะผล
กินน้ำบ่ตุกนึงแล้วคอแห้งจะเป็นเพราะวะ
บ่ได้ก็กระโดดนะผลเนาะ
อืม
ไปกระโดด
คอแห้งน้ำกินเข้าไปนี่บ่วะ
บ่ได้แล้วกำลังมีความหักคน
โยจะเชื่อบ่เถียมเชื่อไปช่างมันก็พอแห้ง
สิตะได้กำลังมีความหัก
อีอ้วนอะไร
เห็นบ่โผล่ก็นอน ล่มเดแล้วก็ จุ้ยแก้มพร้อมคืน
อืม จื้อแบบนี้แหละแบบนี้แหละอย่างนี้แหละมันจะสั่งกันนะคนนี้ก็เขินแหละ
เรียกว่าเป็นเด็กเด้
แต่กูว่าวันนี้ผมอีเดี๋ยวอีผมก็อยู่
เขาไม่ประมันเดี๋ยวพ้นเข้าใจบ่
อยู่บนหลายๆนึงนอนเห็นกันละแก เจอแกม
คนหลายคนบ่คนนะ
เอา
ที่นะพักที่บ่มาติกา
เฮาอีปุ่ม
อืมเขา
แม่
บ่นะ
จะได้ครึ่งนะคะพัน
คนเขานะ
บออยู่สองคนเป็นนั่นแหละ
เขาจะได้ครึ่งหนึ่งตรงนี้
ไปตุ้มนึงต่างหากบ่
อืม
เช่นไรเขาจะได้ครึ่ง เขาจะได้ครึ่งหนึ่ง
เฮ็ดนั่นเลยอีสาลีนะเอ้ยเก็บมาเนี่ย
เนาะเขาเขาไม่ปลามันได้ผล
จากคนจะเห็นแล้วคนจะจ้อยคนจ้อยมันนะคนจะแกะเลย
อบเนยอีบ่ ใส่เนยอีบ่
มีเนยขายเลยติ ที่บ้านนี่นะ
เนาะ มีอะไร
ยูเซอร์
ฮานเขาก็มีเนยฮานพระโพนะก็มี
มันเป็นอะไร
เนยใช้เนยมันไปไทยเลย
เนยถุงใหญ่ๆนะบ่
โอ้ถูกง่าย <laughs> คิดว่าขายอันนี้หน่อย
นี่บ่เนยมันไปไทยแล้ววะ
เนยเค็ม
เนยมันไปไทยเลย
อีหยัง เนยไปไทยอีหยัง
เนยอีนิ้วมันไปไทย
บ้าบอกเขาว่าเรื่องเนยอันเฮ็ดกิน
นะคะจะไปนะ
ยุปิด มันอันก่อนงามก่อน
ปาดมันไม่ได้ผมไม่ได้กาปาดจำ
ยุมันได้แต่ครึ่งหนึ่ง เออมันเห็นเป็นอันนี้นะ
เฮ็ดจะได้คุ้มเอ้ยจะได้จังไปดิน
ภูมิทำไหม
ปิดช้อยได้ปิดมัชลี่นี่
เดี๋ยว
ยะยะยะ
ตับเดี๋ยวก่อนนะเขา เขาเห็นอยู่ในคลิป
มึงก็ไปพุ่นสิ
ไหน
ไปแม่มันก็ไปเข้ากล้อง
เขาเห็นงัดตับก่อน
กูสิไปกล่องมึง
เขาแล้วนะ
ตอนนี้บ่
บอกเขาว่าเขา
ดีใจแล้วบัดนี้มีความสอน
เบิ้ง อ่านมางัดก่อน
ไอ้กินก็ไปเอาเลยลูกง่ายสิตายแล้ว
แกใช้ถุงนี้บ่
เอาที่ลงมาเลย
ซื้อเอาอยู่เสือ
อ่านมางัดก่อน
<laughs> น่ากลัว
อันนั้นไปกดเอามืออื่นซื้อจน
อืมคือบ่กินอะไรนี่ มันคือหยังว้าย
มืออื่นเช้าจังซื้อเขานมนะ
ไปลุมลินเลยคือเลยใส่จุกเลย
ถือเหรอ
ทักทายค่ะ สวยจัง
เฮ็ดแล้วเราแทงอันนั้นนะไม่ได้ค่ะ
อยากไปปีงบ่
มันเอาไว้จะว่าไอ้
อืม
เออค่ะก็ดีแล้ว เอาให้ไม่มีก็ได้นี่
ฮะ
เอาไปแล้วก็ได้เอาไปแล้วก็แล้วก็ล่อนเลยนะขันมาอย่างๆเขาตับเลยจะชุดเลยนั่น
อืม
มันพาคือกลางมันสบายป่ะนี่
อ๋อให้ให้
นี่
ก็เป็นจะเสียมตาใช่ปะ
นี่เราก็ร่อนนะเห็นไหม
อันนี้คือทีม
คือเลยเปิดมัน
เอามันเป็นอย่างไร
ใส่ลืมเลยเนี่ย
เฮ้ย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  จะว่าไม่ยังเดียวเนี่ยนะ ถ้าสมบัติลูกจะได้นะ เอออย่าไปเฮ็ดของมัน
ตกใจเมิด
อยู่ทางโฮมานอนกับเขานำคนนี้นะพวกลักหมูพวกลักควายนะที่เชื่อเลย
เฮ็ดอะไรนี่นะให้แกเอาเป็นชิ้นๆเลยบ่
เอ้ย ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาท
เย้
อืมแกะไปให้คุณ
สวัสดีครับ
อ่ะจ้าเนี่ยอ่ะ
สายคนงามทางฝั่งนั้นหนาวหรือ
ไม้อันอื่นก็บ่เอาได้
หรือ หรือบ่ทางมุกดาหารเริ่มเย็นแล้วนะอุ้ยหนาวค่ะหนาวมากตอนกลางคืนหนาวตอนกลางวันร้อน
หนาว หนาว
โอ้โหเนี่ยเนาะผมโต๊ะตัวนี้นะ
อืมโต๊ดกระโห
โย
เอาไม่เป็นตะโหอันนี้ได้กำลังเวาอยู่ผ่านชิปิดคลิปแล้วก็ตด
โย
โต๊ดลงมาเลย
พากันโหแล้วก็ปิดคลิปแล้วหมดนี้
แล้วเช้าเช้าพอต้นเขาจะไปจ้ะ
จุ่มไปเก็บบ่เนี่ย
บอทางบินน่ะเกมมาก่อนแล้วก็เห็นขี้อีหยังว่าเหม็นๆวะฮะ
จุ่ม จุ่มมีเห็นบ่จุ่มมันไปเก็บบ่เถียงกับแมวตึง
อืมไปไปได้ฮอด ส่วนมาไปว่ามามาบ่ไปเนาะ
เก็บแถวนั้นนั่นแหละ
เก็บอยู่เชื่อใช่ครับเก็บไว้
เก็บอยู่ใกล้เถียงเฮาหั่นเด้
ได้บ่
กับก่อนบอนโฮยหั่นเด้
ได้จังมา
ได้
ต้น
ได้หลายมาอยู่มันอยู่
ต้นทางหน้าในสุดนั่นน่ะมันยังบ่เป็นซ้ำ
เก็บไว้เพิ่มมาเกาะอันนั้นมาเกาะอยู่ตู้นี่ก็ยังนะ
มัน เอ้า
อืมไปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
อ้าวเขาก็เขาก็เว้าหมดเลย
เออไปถ่ายคลิปเก็บมาเกาะ
จ้ะ
อ๋ออ๋อ
คัดแค่ใช่ไหมผลถ่ายคลิปคัดแค่ใช่
เธอเธอมันไป
บ่มันเป็นสัตว์ ฉันไม่ฆ่าสัตว์
ถ้ามีค่าทรัพย์ตัดชีวิตได้
อ๋อก็ไปฟัดไปได้ค่ามัน
มีบ่ให้กับกี้กะ
บอกเคยเห็นแต่เพื่อจับไก่แล้ว
มีแหละ
<laughs> มันผ่านมาแล้ว <laughs> โอ้โหเด้จับกับไอ้กิฟต์อะ
อืม
ย้อยเนาะ
ครับไปเชื่อ
<laughs> บ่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 
ว่าความลับแต่
ไม่หยัง
เออ
ไก่ก็จะบู๊ถ้าปัจจุบันนี้พ้น
จับยังเพิ่น
ว่าไก่กับบ่ฮู้
ว่าเขาเก็บไว้ความลับ
จับยัง
จับไก่
จับอยู่เด้ออ๋อ
อยู่ใกล้ข้าบ่
อืมแต่ไก่
จับอยู่เหินนี่แหละ
ไก่ค่ากิน
ข้าบ่
อ๋ออ๋ออ๋อกูพูดแล้วมึงเคยเว้ามึงเคยเว้าแล้ว
ไก่เจ้านั่นนะ แต่
<laughs> คือว่ากูกินน้ำบ่วะ
รุ่น
อ่อน
มันเคยกินน้ำบ่
ไม่รู้
ว่าด้วย
เอาอาลี
อ่อน
เอามันขึ้นเถินจะไก่มันจะพุ่นบ่ไก่ทางพุ่นบ่เหินพุ่นบ่
เพ้อ เพ้อคา
เนาะจะหึงพู
มี
ฮะ
อามี
เออ
เนาะคน
อืม
ดื่มไหน คือ
เขาเป็นคนของกับเวกิม
คอยเป็นคนป้อนวางแผนดึงเชือกลงคนเป็นผู้ยุกดึงแล้วเลย
ดู ธรรมชาติ
สามคน
อยู่คนโค้ง
เอ้ยไอ้ไก่กะ
ทำกับสัตว์ยังไง
<laughs>
อ้าวมันขี้ใช้เหินเนาะ
ไก่จะเทศ
นอแม่ขี้ใช้เหินเต็มอยู่ เข้าฮอดในเหิน
จับ จับยังไงไก่ยาสู
โอ้ย
โอ้
พอดีเราหู
ตอนนี้ในชูแล้ว
ลายแบบแบบแบบอยู่แล้วเนาะ
ไก่ยาสู
เฮ้ยไก่ชู
ที่ใส่คู่มือเลยนี่
แล้วเอาเห็นอยู่ในมือที่ที่ฮะตัวขึ้นมา
ขึ้นคู่มือเลยไก่ยาสู ไก่ก็ไก่หลาย
ได้หลายได้หลาย
ขี้ขี้เธอแถวนี้นะขี้ผัดขี้เป๊ะๆคือเฮากวาดนะลูกเอามาล้างแล้วก็แล้วนะ
เนี่ยงาแม่เท่า
ไก่ไก่เป้
แม่เท่าทานข้าว
ทานข้าวแรงยังครับ
แม่เท่าทานข้าวแรงยังครับ ว่านะแม่แม่เขาถามนะ
อืม
ทานแล้วบ่
แม่เท่าแม่เท่าไม่กินข้าวแรง
ทานแล้วทานแล้ว
ทานกับอีหยัง
ไม่ท่ารถหุ่นว่ะ
กับลาบหมู
กับลาบหมู
มันแกะนั่นเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ท่ารถหุ่น
เอาแกะนี่มันก็แกะไปทางนี้ได้นี่
ไม่ตัวละจี้เมื่อกี้นี้มันแกะสบาย
เรียบ
นี่เห็นนะนี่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 น่ะมันแกะออกง่ายๆนึง
เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วครับเรียกผมครับ
อ๋อได้มาแกะน้ำกันนี้เด้อ
ใครเรียกมันครับ ตอนผมซอยไม่เห็นมีใครมาช่วยเลย
คือหนังอะนะนะแซ่บบ่แซ่บ
นั่นแหละครับว่าเม็ดกาแท่งนะแกะสบายเขาว่าเม็ดกานะ
ถ้าเราเก็บมาได้
เอามาแท่งนะ
โอ้ยนะเฮายังแกะได้น่ะ
เอามาแท่งอีดู
เฮายังแกะได้
เดี๋ยวนี้เนาะ
มึงเฮ็ดอะไร
นะเนื้อแทงมัน
เบิ้งก็สิ
นะ
บัดเท่านี้บ่มาสลีนะ
ก็ก็
จับ
ยังไม่หามันยัง
ก็เอามา
จับสมบัติลูกเจ้าแน่ๆเนี่ยถือถือเอาเลย
บ่หมดมันชุกเดียวได้ให้เดียว
เอาไม่สู้ดิแทงอ่ะ ไปไปสู้นะมาเอาแทงนะมา
ได้มาตอนนี้ดูแกะนะ
ได้แค่เนี้ย
มันมันเตะเออมันเตะ
มามาบังดู
<laughs> มันเตะ
แหละ
มันเตะเฮ้ยคือมึงเขาเพิ่น
เอานี่
บ่แตะเบิ่งแต่จะเม็ดกูแกะนะนี่
แท่งบ่ได้อันนี้แค่
น่ะบ่ได้แกะแตะจักเม็ด
หรอ
ใช่
อืม
ทำไมกูทำไม่เป็นนะ
จะฮักแหละ
เนี่ย
เออ
แท่งให้มันโซ่มัน
นี่นี่
หนูทำไม่เป็น
เตะอันนี้นะ
เอามันก็เฮ็ดเอาอ้อ
มึงก็สอนกูสิ
เนี่ยมันก็อ้ออ้อเธอละประมาณนี้ก่อนน่ะ
พอดีเลยของหำมันเนาะ
มันไปแล้วมันบ่ไป
อืม
แล้วก็ไปไปไปเธอละน้อยเออแต่ก็อย่ามันแต่ตามอัน
แต่ว่าทรัพย์สมบัติมันเอาได้ที่เนาะ
แม่มันพอมัน
น่ะแล้วก็ให้นี่
หรอ
เอาเอาเนาะ
พยายามแตะออกไปเธอละน้อยเธอละน้อยแล้วก็บี้ออกไปนี่ก็
โอ้มันบ่ได้ถ้ามันหูไม่แท้ได้นอนก็เอาไปนอนนะแม่
ทีละเม็ดนี่นะสัตว์ได้จังเลย
แต่เอาก็รอก่อนไง
เฮ็ดจัง ลักงูลักควายมาแต่ไสนี่นะจุ๊บฮู้
ก็แกะเอาเท่านั้นหน่อยก่อนแล้วก็บัดนี้ก็
แทง
โอ้โหเล็กนี่แล้ว
โอ้ยหาเล็กบ่มี
เล็กอันนี้แหละไปนะทวงตอนนั้นแล้วก็ขีบปิ่งตอนนั้นนะ
โอ้โหโอ้สารพัดเล็ก
เฮ้ย
แทงรู้
ซะเนาะ
เฮ้ย
แทงกลางคืนมันเตะละแกะ
เอ้าไปเรื่องไปเป็นในนี้พุ่ง โอ้โหเว้ยได้เป็นนี่
ฮะ
เอาไม่คือเก่า
คือเก่าซะ
อัน
เรื่องเป็น
มัน
นั้นจะกาแทงมันเตะจากมันปิดสบาย
ในนี้ อ้าง
กระดำกระดำ
ดำมอง เอาแต่
มันดับมันจะบลางก่อน
คือบ่ได้ซะ
มันคือทาน
ได้แล้วมันอ่อน
โอ้ยแกะแนวนี้แหละเออแกะให้นั่นเลยก็แกะนะ
มึงแกะได้แล้วมึงกูกับเมย์มึงคือแกะมาได้
แกะ แกะจะเอาแกะเอา
เนี่ย
แกะนะถ้าแกะบ่เป็น
ใบอ่อนในรถ
ที่มันแกะผู้เดียว
แกะแกะเป็นเลยนะ
นี่ได้เลยอ่ะ
เราต้องล้างเหล็กนี่ก่อน
โอ้ยอย่ามันน่าทางในมัน
อ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ช่างมันเถอะ
ดำกระยานะทางในมันก็โอ้มาแกะแกะจำบาย
เออนั่นน่ะมันหลุดหลุดไปเลยคือญี่ปุ่นนี่จะเขาแกะทีละเม็ด
ได้เทอละเม็ดพอแห้ง
เธอละแม่ชิเลอร์ขนาดบีออบีออนะง่ายๆงานนี้
ตามันแกะผู้เดียว
เดินนัดนะ
อันน่ะอันนี้เราไปทีละเส้นเลือดฝน
โอ้ย
ฮะ
อันน่ะอันนี้นะมันไปทีละแถวเลย
เออกูรู้อยู่ ไปรถไปรถ
อ้าวแล้วไม่มีใครเหม็นเลย
เดี๋ยวก็มี เมื่อคืนนี้นะเขาเข้าดาวมาคนเมืองหลาย
เลย
เออ
ๆอืม
ละขนาดไก่ยังยอมยอมไม่ทีละเม็ด
บ่ได้ เขาได้
บ่เราได้แล้วนึงแล้วมันก็สบายแล้ว
เขาได้เลขหนึ่งแล้วมันก็สำบาย
เราได้แล้วนึงมันก็อ้อแล้ว
พี่เริ่มไลฟ์สดกี่โมงคะทุ่มสองทุ่มค่ะ อันนี้มันคืออันนอนอันนี้
เจ้าเจ้าลายมีผู้ชายบ่เบิ่งนะพุ่น
ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี
แม่จะกาเจ้าหนึ่ง
นี่ แย่ดำแล้วพุ่น
เจ้าหนึ่งแล้วเจ้าเชิดเจ้าบ่นี่นะ
อืมยิงแล้วแล้วก็ไปเสื้อหน่อย หน่อยไปอยู่
จอก
มัน
จอกทะเลจอกชิปบ่
เจ้าหาเจ้าหาพันเฮ็ดชิปแต่มันบ่ได้ขายได้เห็นนางเห็นนะ
อืม อืมอืม
โย่ยคลิปกับถือว่าหลายเติบแล้วนะ
อืมจะแพงสำหรับเขาได้พุ่นเอ้ย
เดี๋ยวเขาก็ได้บ่ละ
เจ้าของใหญ่เขาเขายังว่าแพงแบบฉันขายชิปแล้วเขาบ่ได้ซื้อมีแต่หา
ทักทายค่ะ
มันฟักนะมันจะว่าได้ฮอดสามเพิ่งจะ
เฮ็ดจั่งใดเอา
จะไปขายชื่อจอกหนึ่งในจังกาได้
เนยร้อนๆนั่นน่ะบ่ราดนะ
อืมบ่ซื้อแล้วแล้วก็
ฮอดสามเพิ่นบอก
อ๋อกะคาเนยคาพี่เลยได้สบายแล้วนะเนาะ
อืม
บ่ได้จักเลยนะ ได้ขายแล้วพอนะ
คุกคุกคุกเขาซื้อหน่อยหั่น
คาจอกเฮาค่ะอันนี้เฮา
ค่าจอกก็บ่หลายค่าวงก็บ่หลาย
ซื้อหน่อย เอาจอง
คาน้ำตาล
ก็ลดแล้วมันก็เฮากันลดได้หน่อยนะ
อา
หวานโพดไม่โตถึง
สิบ่เฮ็ดหวานแหละ
จนเจ็บคอ กินมื้อเดียวนี่
เด็กน้อยก็มักหวานนะ
กินหมดแล้วบ่หวานมันจะดีไหนผลให้ฉัน
อยู่ตู้หันเด้เฮาเฮาหายเข้าตู้บ่ยามันบูด ใช้ช่องแข็งบ่อยากกินแล้วก็เอามาละลายกิน
เฮ็ดกินกระลำแล้วมันกินติ
ใส่ถุงใหญ่ไปแกล้ม
คนเฮ็ดมาเลยเลยนะ
เอ้ยกีเพชร
เฮ็ดมื้อนั้นนะบ่
แต่แต่พูดอืม
เออแล้ว
มันบูด
อ้าว
ก็เฮา
เลยว่า
มันเอามากินดู
เฮาหายใส่ มันแข็งได้
อยู่ตู้เย็นมันแข็งนะไปกระแล่มเลยได้
ก็บ่ละลาย
แข็งเลย
กระแลมแล้วก็กินแล้วกระแลม
รับทราบทักทายครับ
แม่ต้องการละป้านมีเอ็ดสามชั้นเอ็ดสามชั้นแซ่บ
แกะอะไรครับ ดังกรุบกรุบ
หืม ยังสามชั้นนะ
ข้าวโพด แกะข้าวโพด
นี่นะ
เราจะปาดนะเอ็ด
ขายค่ะ
เฮยๆไปนี่เรามดมิด
นี่
โอ๊ยจะไปดึงไปหยัง มันสิเห็น
นี่นี่
อืมเอาหมดเล่นแล้วสบายเนาะไก่
หนาว
โอ๊ยเจ็บหลังเลย
ยากจะอีกนะ
อืมเนี่ยแต่แกตะบิดน่ะหมดเล่นแล้วสบายมือฮุกฮุกเอาโลดเนาะ
มาด้วย อ๋อลืมหมอเลยลืมหมอเลยจ้ะลืมลืมเลย
นั่นแหละมันก็มันปาดแล้วมันก็เป็นเลนเลยมันจะสบายนะ
เออ
มันมันบ่มีมันมีมัน
จะเอาเลขกู
อะไร
กูเอาเป็นนั่นนี่กูว่ามันแกะได้
วันนี้ฝนแต่งตัวน่ารัก <chuckles>
ได้หิน
ขอบคุณค่ะ
รายหนึ่ง
พุ่มจังมีแกะหมดเล่นนี่พุ่มอ่ะ
บอกขอบคุณประมาณ พันหนึ่ง
คุณพระพุ่ม
อ๋อนั่นของญี่ปุ่นนะบ่แม่นของเราเดะ
อืมแกะหมดเล่นนี่แหละสบายเฮาฮุกเอาโลด
บางไงแนวพุ่น
ไปที่เดินต้นกลางนะไปเชื่อ
มันก็ลิงกับเขาน้อยมันใช่ไหมของเขาน้อยมันก็
มันบ่แก้สบายก็มันสุกนี่เนาะมันสุกยังบ่ได้สบายปานนี้นะ
มันถูกก็แบบ
กินยากเลย
เออ
ออกเบิดออกเกงเลยแบบบ่ต้องเสียดายนะ
เนอะ
โอ้เสียใจแม่อีท้อขนาดเป็นคนแก่น้ำลาย
อืมไอ้แห้งนะมีคนสอยเนาะแม่กา
โอ้ย
หืม
ยิ้มเปื่อยๆแล้วเพิ่นก็ได้
รับจากน้องน้ำฝนแต่งตัวน่ารักขอแกะข้าวโพด
หมดแล้วเฮ้ย
ขายเอาไป
หึ
ต้มก่อนใช่ไหมครับ
หมดแล้วบ่
แล้วก็เอามาขาย
เอามาได้ไหม
นึ่งให้มันจีละลายแด้
ประเทศไทยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะขายที่ลาวนี่แหละ
ไม่ขาย
ขายประเทศไทยประมาณสองสามฝักเลยนะ
ค้าผ่านด้านเลย
โอ้
ขายอะไรยังเกาะ
เจ็บเลย
คุณนะ
ผักละพัน
ค่าด่านยังไม่พอเลย
ผักละพัน
มีแม่ตะกาเอ๊ะขีดไฟ
<chuckles> ทักขาย
ต้องเดือดแข็งบ่ซะ
โอ๊ย ทำกับบ่เป็นทำไม่เป็นก็อยากทำเนาะ
ตายสิ
<chuckles> เด้งครับ
<chuckles> แดงเข้ามานี่เลย
กาเอ้ยเอาไปเอากันทงแค่มาเฮ้ยย่าได้ดิโชมหันไป
แน่จุอีเมลลืมโทรศัพท์เรามีโทรศัพท์ลิ้นเนาะแม่เนาะ
แห้งดีละยากอ่ะ
เออพักผ่อนสมองเนี่ย
เป็นหยัง
จะมองแห้งกัด
พักผ่อนสายตา
โทรศัพท์เราไปเถอะ
คอ
ลืมอยู่นะ
สงสัยบังแม็กนะผม
คือว่า แม่นบ่บ่แม่นอีแม่หลงบ่
บอนะไม่ได้บายเลยนะมื้อนี้นะ
บ่อยู่จะลิ้นหลายโทรศัพท์หยังโทรศัพท์หยังมันก็ยังลิ้น
เดี๋ยวมันก็อยู่ดิน
อย่าลิ้นกับภูมิลิ้นก็บ่ไหวบ่อนเก่า
ของมันเลยนะ
ของมันก็มีแต่มันบ่มีเน็ต Wi-Fi โทรศัพท์อันใหญ่ๆมันน่ะนะ
อ่ะ
แม่โทรศัพท์แม่มันก็บ่มีหายเราบ่อยากให้ลิ้น
บักเชฟเต้รับไปว่าเฮาเก่ารังเงิน
เราบ่เฮอดินนะจับข้อเดียวนั่นก็
ไม่น่ายเป็นเจ้าหลานผัว
หึ
บักเชฟเนี่ยว่าเงินค่อยหลายเป็นเจ้าหลาน เงินมาแต่ที่เด้อช้อยบ้านช้อยเมืองก็ยังมี
หลายบาไปเนาะ
เอา
แรงแม่คือสองแสนไม่สื่นพ่อนเฮาแสนนึงไปช้อยเขากับเงินผู้เจ้าแน่ไปเป็นได้พันหนึ่งหมดเงินผู้เจ้ากับล้านหนึ่งคนไปเอา
ถามแต่เรื่องเงินเรื่องคำเนาะแม่
มันจะได้สิเนาะ
อืม
จะได้ตีหมอได้เลย
เอ้าอย่าอยู่พี่จะบ่อย่าไปทำอีกกาจะได้มรดก
อืมจะได้นี่แล้ว
จะได้มรดกทำไมเอามาลูก
เอามาพี่ลูกมาพี่ลูกพี่
ไปเอามาแก้นะแม่แม่ตุกาขั้นจะแก้หลายนะเด้อพ่อบอก
โอ้ ฝนให้เราติดตาม
พอแล้ว
มันบ่เบิดอีเด้
ฝน
บ่เบิดเด้
ไม่ให้ติด
แล้วมันมีหมดบ่
ต่อ
อืม
หรือฝนกลัวจะติดใจ
เอาไปจี้ได้บ่
อืม
<laughs>
รับทราบน้องสยาตัวใด
พวกมึงอ่านดู มึงอยู่ไกลนะ อ่านดู
ตัวใดตัวยาวๆนี่บ่
เดี๋ยวพ่อฉันมีอะไรก็สบายเลย
เออ
รับทราบน้องสายฝนอยู่ประเทศลาวโอ้น้อง
มันก็เป็นอย่างนั้นบัดนี้ผัดเป็นอย่างนั้น
โอ้สาวลาวน่ารัก
โอ้สาวน่ารัก
เดี๋ยวเห็นมันเตะ
โอ้
โอ
กู
ประเทศลาว
้ โอเค
เจ้าตัวเล็กอ่านข้อความอยู่เหรอ
ก้มหน้าก้มตาจ้องใหญ่
ก้มหน้าก้มตาจ้องใหญ่เลย
จ้องโทรศัพท์มือถือใช่ไหมโดนเจ้าตัวเล็ก
จ้องจ้องตา ยังเจ้าตัวเล็ก <laughs> สบายดีจ้า
อีพุ่ม อีพุ่ม
จ้า
หึ
เนี่ยส่งแค่มาข้างในนะ
เขียวมาอีเลยมาด้วย
เนาะ กินขนมต้มปลา
ขนมพี่เลย
ขนมเจ้านะ
ที่เหลือว่ากินกับกาแฟกินลิ้นบ่ซะ
เยอะๆชาวข้าวปลาแล้วก็กินสอง
แซ่บบ่
นี่แหละหวาน
ตวใดตัวเป็นตารางอะบ่
แซ่บัแล้ว
ชื่อไม่สองศพพันอย่างอันนึงบ่ ศพนั้นแบ่งเขาบ่
เออจะได้ซื้ออีกแล้วเดี๋ยวลงวัด ยังมือมือ
ปอนบัตรนะ มึงชี้ลงบ่ภูมิ
วัดลงให้หยัง
<laughs> ลงไปเพื่ออะไร
เราก็บ่อนบ้านอย่างคนมือนะ
บุญบ่แม่
โอ้โหพ่นบุกกองข้าว
ก็ยังไม่รู้เลย
กูก็ไม่รู้แม่กูบอกคือ
ไม่ได้ลงวัดแต่โดนแล้ว
ลืมทักทาย แม่หวัดดีแม่ ยาย
อืมอืม
ได้ตำหมาก
แควมาอยู่
ยายต้องการเงินโอนมาให้ยายด่วนยายไม่มีคำหมากแล้ว
มานะแควตลอด
เห็นบ่
แควนะจนแดงเบิด
ยายต้องการค่าคำหมากหน่อยอยู่สิ
โอ้ย ไม่ดี
<laughs> ยายจะได้แต่เงินอย่างเดียวได้ยายเลย
ว้า
<laughs> มีที่มาใจ
ร้อยหนึ่ง
ฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ฮะ
ให้แม่ที่อยู่ข้างหลัง
อ่าเห็นบ่
ได้ค่าธรรมะแล้ว
ยายเฮ้ยไม่จะได้มั้ย
ทำไมเขาอยู่หลัง
เยอะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมเขาเอากล้องเน็ตข้าวเดียวถึงเขาได้แล้ว
เข้าใจนะแม่ยายก็ได้ เข้าใจนะแม่ยายก็ได้
ขอบใจเด้อ
บ่ใช้กล้องนะแม่
อืมขอบใจ
โอ้ยมันถอนอ้อได้ท้ายเดินไปแล้ว
เออ
อืม
หนึ่งร้อยนะ
ยาย ยายนั้นแค่มากก็ได้เงินบาทนี้
ในมันหนังตะโดนมาได้
ไม่ทอดเลยครับ
เออมือจังเงินจีบให้ก็ได้ เอออันนี้ก็เป็นในบัญชีเขา
อืม อืม เอาเงินซื้อพยาเด้อ
พี่เป็นคนประเทศอะไรคะ ประเทศลาวค่ะ
เอาเงินพยาเด้อ
นางน้ำฝน
ประเทศลาวค่ะ
ใจดีอะไรบอกให้
รักฝนนะ
ไปเบิ่งอยู่ในคำต้นไปเบิ่งอยู่ใน
แม่อยู่ที่ข้างหลังนะจ๊ะรับ
ลงมา
แม่
ทราบครับ
น้อง
จะเอาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
อืม
แม่จะเอาเท่าไหร่ครับ
ยาย
แล้วแต่เลยค่ะ
ยายได้ค่าขมากแล้วขอบคุณค่ะ
มือใดสิบอกชื่อบ้านค่ะ โอ้ยเบิ่งจนเน็ตมืด บ้านท่าดอกแก้ว
อยู่ว่าจะพอ
รู้จักไหมคะ น้องน้ำฝนดีใจอะไรเขาบอกว่าให้แม่อยู่ข้างหลังนะ เขาบอกว่าให้แม่อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ รับทราบให้แม่อยู่ข้างหลัง <laughs> ดีใจกับยายไง
<laughs>
ทักทายค่ะ ประเทศลาว ที่พูดคำที่คนไทยไม่เคยได้ยินไหมคะ อย่างเช่น อะไรอะ เสาวรส ประเทศลาวเขาพูดว่าอะไร
มนัส
มานอด
มนัส
มานอด
มากมาก
เสาวรสนะมานอดได้ภูมิ
อ๋อ กูคิดว่า ส สับปะรด <chuckles>
คันสับคันสับปะรดนะมานั่น เออ
มันมันก็คือคือกัน ส
มันคล้ายกัน
สับปะรดกับสับปะรด <chuckles>
เรียกว่ามานอดเด้อค่ะ สบายดีปีใหม่ทุกทุกท่านเด้อ พากันอยู่แขวงใดเนาะ แขวงสะหวันนะเขตค่ะ บ่แม่นดอก แม่น สวัสดีค่ะ บ้านหนองเดินสิคืออยู่ ไม่ หนูไม่ได้อยู่บ้านหนองเดิน หนูอยู่บ้านท่าดอกแก้ว
ทางกับยายมันบอกคือว่า ลองไปอยู่ไหน
น้องอยู่สันไหล
จบแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปเรียนต่อนะ อุ้ยคนบางสามสิบหกคนคือหลายแถมมื้อนี้นะโอ้
ตื่นสังเกตเอาไม่สบายเลย
ยินดีต้อนรับปีใหม่
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่
นี่คือบอกฝากติดตาม
กรุงเทพครับผม
นี่คือบอกฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจสายฝนสาวผู้ไทด้วย แล้วก็ YouTube อีกหนึ่งช่องสายฝนสตอรี่ มูนาสิไปเยี่ยมเด้อค่ะ
ใหญ่นะ นางจังหวะก็ได้ค่าเข้ามากเนาะใหญ่กันเนาะ
มาเลย
อะไรยัง
เย้เบิดเลยเด้
ไอ้ไก่กับพ่อตีเข้ามาบางที่ได้อันอันพอกผิว
บอกทำไมเจ้ามากเลยดี
เอาพ่อสี
อีพุ่มนะได้เพื่อนแล้วอีพุ่มนะ
พ่อสีขาวคือขาวดิ
อ่า
ฮะ
อีพุ่มได้เพื่อนแล้ว
ย่างย่างได้
บอกนะแม่
หนาวบ่อากาศหนาวค่ะ
หาผู้ชายให้อีพุ่มหน่อยว่าสิ
ถามคุณแม่ว่าอยากได้ลูกเขยไทยไหม
คนคน หาผู้ชายให้เพื่อนฉันด้วย
อยากได้ ฮะ
หาผู้ชายให้เพื่อนฉันด้วยว่า
โอ้ยไอ้ไก่บ้า <laughs> หาเองก็ได้นะภูมิ
เอ้าเธอมีคนโอนให้ติ้งเนี่ยมันก็
เออ บ่ไกลดอก ดอนกองกับท่าดอกแก้ว อุ้ยไกลกันอยู่นะ
โดนกอง
รู้จักดอนกองด้วย
โอ้เขาเคยมาโดนกองโดนโดนกอง
อืม
ครับติดตามครับสดสดครับ ขอบคุณค่ะ ทำไรมาผม
ฮอดทาดแก้วก็จะโดนกอง
ทำไรอยู่ เนาะครับ คนสวยนี่เพิ่งทำแกะข้าวโพดเสร็จ หนุ่มไทยอย่าเอาครับขี้เกียจ
มันก็จะเอาโม่มาโชว์มั้ย
จริงเหรอ
แต่เดว
เงินแล้วบ่เนี่ยนี่ต้นกล้ามาเข้ากองแล้วมาเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะ ค่าดองแพงเปล่าถามคุณแม่ แพงไหมแม่ ค่าดองฉันแพงไหม
อืมไม่แพง
ฮะ แพงไหม พูดดังๆ
อืมแพงได้แล้ว
เมื่อกี้นี้ว่าไม่แพงว่ะ <laughs> ชื่อเล่นอะไรครับคนโสดครับ อุ้ย ขอบคุณค่ะ ห้าเหรียญ อ้า รางวัลคนดูมันเด้อ อุ้ยขอบเจอเด้อ
อะไรอยู่สระที่มันคือเนี้ย
อุ้ยพอดีเงินเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเหรอมื้อเนี้ย อุ้ย ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบเจอหลายๆ เอ้ย
อืม
อุ้ย คนลาว ขอบเจอเด้อ รางวัลคนดูมัน
อืม
เย้สิได้ทุกมือเลย
อืม อะไรก็อะไร
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
มันจะได้
เนี่ยน่ะก็โฮมกันโฮมเป็นเงินบาทเด้ ขอบเจอหลายๆครับ
เงินบาทนะคน
ฮะ
เป็นเงินบาทจะพัน
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
มันนี่เลยรักมันนี้เนาะ
เมื่อกี้นี่นี่
อืมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ชอบ
มือใหญ่โอ้
เมื่อ เมื่อกี้นี่นี่
ด้วยความยินดี
เขาย่านมันกินร้อยอยู่
เด็ดเด็ดแสนไปไม่ได้เนาะ
ด้วยความยินดี อุ้ยขอบเจอหลาย
สงสารบ่าว
ย่านมันก็อาจจะร้อยอยู่
ๆ ดีใจสุดๆเลยอุ้ยแล้วค่อยมี
แห่งอาบ่าวอาโซพอคือเดียว
สงสารบ่าว อาโซ อาโซพร <laughs> อาสพรใช่ไหม คือเดียวแนเดอร์แม่อกหักแล้วนี่ <laughs> ปีใหม่ถ้ามี ทุกข์ขอให้ทุกข์หมดไป ถ้าสุขขอ ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้น ก้าวใหม่ก้าว ที่มั่นใจขอบคุณค่ะ
เอาพูดตะกร้าเอามา
เช่นกันเด้อ เอาค่าดอง
เออเสียไปข้างนอก
เอาค่าดองแพงโพด ไม่แพงนะ สาวพันกีบนะ <laughs> สาวพันกีบ
มันก็ค่าดองน้องบ่เอา มีแต่เพลงในทุก มึงฟังแล้วบ่
อันนี้เอาไปให้โง่บอแม่อันเปิดเนี่ย
อืม อืมให้โง่
จึง
มันจะไปใช้หุบมาโง่
เย่เย่ เฮ้
มันจะไปชาชาชาคนไปใช้หุบมาโง่มัน
ไปด้วยไปด้วย ไปเล้งโง่บอ
มันไปทุกแล้วขำมาโง่ละ
เย่มื่นหาไปหาถ่ายคลิปเล้งโง่ก่อน
อืม ขำขำมาโพกโพกไปใช่
บ่าว บ่าวบ้านดอนกองแพ้ค่าดองและสินสอด อุ้ย อันนี้อยู่ดอนกองบ่ เราอยู่ดอนกองนี่บ่วะ คนที่เมนเนี่ย เมนบ่ อุ้ย ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขึ้นมา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แปลกๆว่ะสองคนตัวเดทกันไป
ได้ละ
ขอบใจเด้อ สบายดี สบายดี
อ๋อน่าจะปีใหม่นี้คนพูดอะไรมาให้
อ้าปีใหม่มาให้ มาให้ของขวัญปีใหม่ฉันเหรอเนี่ยอ้าฉันดีใจมากเลย
อืม อืม อืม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  เฮ่งๆนะ
ฉันจะกินเธอ
<laughs>
ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเด้อ อุ้ย มีคน
แล้ว
พี่คนนี้ไม่เคยเห็นเลย ขอบคุณนะคะ แม่นแล้ว กับถึก ต้องคอยอยู่บ้านดอนกอง อ๋อ อยู่บ้านดอนกองนี่ บ่ มี เอฟ ซี อยู่บ้านดอนกองด้วยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ อยู่บ้านดอนกอง ทางดอนกองทางใดแม่ทางพู้นบ่
เขาฮู้แล้วเขาจะกล่องอภัยนะ
ทางไม่ชื่อ ถ้าถ้าไม่
ไผ
ซื้อยังเขาบ่ฮู้ซื้อแต่ว่าฮู้ฮู้แต่ว่ามันเฮ็ดคลิปผู้นึงน่ะ
ชื่อ อืม
เขาไม่ซื้อยัง
เขามาถ่ายคลิป
คนละคน
คน
ทุกมือ
นะอันนี้มันให้คิดแล้วมั้ง
จ้อยๆเนาะ
แม่นบ่
แล้วตอนจะแต่งงานอย่างนี้นะมันจะ
สิหาเฮ็ด ผู้บ่าวบ้านนอก
แต่งแล้วเขามือเขามานอน